<coughs> กลับที่ทุกผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับผมวิดีโอนี้ครับก็จะกลับ <laughs> เสียงไปเลยครับเนี่ย วิดีโอนี้ผมจะทำการเราจะอาจจะวิ่งดินนะครับผมนะมันก็ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ก็วิ่งดินนั่นแหละ นะครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลุยกันเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับไปครับผม let's go ครับ let's go เฮ้ยเราเอาดัมเหมืองซานี่มาลองดูไหมว่ามันจะขึ้นบ่อไหวหรือเปล่าบ่อชันๆแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ชันๆแบบนี้สูงๆแบบนี้นะครับผมชิวๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ จะขึ้นไหวหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยมาดูกันเลย <coughs> นะครับถอยครับถอยถอยเลยครับถอยเลย ถอยครับถอยตรงหรือเปล่าตรงหรือเปล่าเฮ้ย ใจเย็นครับใจเย็นถอยครับถอยถอยเลยครับถอยเลย ถอยมาเลยครับถอยมาเลยครับชนเดี๋ยวบอกครับชนเดี๋ยวบอกครับไม่ชนก็ไม่บอกนะครับคุณผู้ชมครับครับนี่ครับผม จะขึ้นไหวหรือเปล่าเนี่ย โอ้สภาพแค่รถเปล่ามึงยังขยับไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนะ ชิบหายแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวนะมันผมรู้สึกว่ามันจะชิบหายแบบคุณผู้ชมครับ แต่ผมชอบนะน้ำเหมืองทรงเนี้ยผมชอบมากเลยนะ <coughs> ผมชอบกว่าพวกเอวเป็นเอวอ่อนอีกนะครับ เนี่ยแต่ข้อเสียของถ้าเอวไม่อ่อนมันก็จะแบบเนี้ยมันก็จะนิ่งมันก็จะดิ้นไม่ได้นะครับ เอาใหม่ดิขออีกรอบคุณผู้ชม ผมขออีกรอบนะ <coughs> ผมอยากรู้ว่ามันจะขึ้นได้ไหม ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ จัดไปอีกรอบจัดไปอย่าให้เสียนะครับผม ถอยครับถอยถอยถอย เอาแล้วครับครับนี่ เอานะมาดูกันว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะ มาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันประการนะครับผมเดี๋ยวอัดเต็มกล่องให้ดู มาดูกันนะครับมันจะดีกว่ารถไอ้นั่นหรือเปล่าหรือว่าจะแย่กว่าหรือว่าจะยังไงอะไรยังไงกันไงครับเพราะหมายเรือใบดักกับคุณผู้ชมครับ เรือใบ <coughs> ลำไยมะกรูดมะไฟมะพร้าวส้มโอนะครับผม <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บโอเค จั่วกันเลยครับจั่วกันเลย โอ้โหบุ้งกีใหญ่ๆแบบนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะผมมองว่า ผมอยากให้เอารถมายืนตรงเนี้ย โอ้โหดูบุ้งกีมันใหญ่มากเลยคุณผู้ชมดูมันตักดิ โอ้ยบุ้งกีใหญ่มาก สุดยอดสุดยอดคือมันดีมากเลยนะคุณผู้ชมมุมกล้องอ่ะมันทำให้เราโฟกัส ตรงบุ้งกีอย่างเดียวนะไม่ต้องมาโฟกัสตัว control นะครับผมก็คือเราก้มอย่างเงี้ยเราแทบจะมองไม่เห็น control เลยนะครับ คือมุมกล้องเนี่ยมันโคตรดีเลยนะครับก็คือให้เราโฟกัส ให้เราโฟกัส บุ้งกีอย่างเดียวนะครับบุ้งกีการทำงานอย่างเดียวอ่ะ สุดยอดมากสุดยอดมากนะครับผม ชืบ ว่ากันไปครับว่ากันไป โอ้ว้าว โอ้ใส่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห น้ำเหมืองมันควรที่จะใส่ได้เยอะๆไม่ใช่เหรอไหนดูดิว่ามันจะขึ้นไหวหรือเปล่าเอาละนะผมจะลองเอาวิ่งขึ้นดูนะครับเอาละนะยุบปะเนี่ย ไม่ยุบนะครับเอาละ กดคันเร่งไปแล้วนะ กดคันเร่งไปแล้วนะ เดี๋ยวยกดำช่วยดิยกดำช่วย โอ้ยกดำช่วยไม่ช่วยอะไรเลยว่ะ เดี๋ยวนะ ยกดำช่วยไม่ได้ช่วยอะไรเลยคุณผู้ชม ไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย โอ้โห เอาดันตูดดูดิดันตูดดูดิ ดันตูดดูดันตูดดูดิโอ้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดันตูดดูดันตูดดูดันตูดดู ไป โอ้มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะ อะไรเขาเนี่ยมันชันเกินไปเหรอ โอ้โห ขนาดตัวเขาเองยังช่วยเขาไม่ได้เลย โอ้โหทะลุด้วยโอ้โหเกมอะไรวะเนี่ยโอ้โหมีการทะลุด้วยคุณผู้ชม มันไม่ควรที่จะทะลุขนาดนี้นะ โอ้ขึ้นไม่ไหวว่ะคุณผู้ชมเอาดินออกเลยแล้วกันเนาะ ขึ้นไม่ไหวเฉยอะไรวะเนี่ย จะดูรถเปล่าจะขึ้นไหวไหม โอ้อะไรวะเนี่ย ผมงงมากเลยเนี่ยขึ้นไม่ไหวเฉย โอ้ได้หลายบุกี้อยู่นะ หนึ่งเที่ยวได้หลายบุกี้อยู่นะคุณผู้ชม โอ้โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลยอ่ะขูดมาครับขูดมา อึ๊บ อึ๊บอ่ะ โอเค เอาออกก่อนนะครับคุณผู้ชม อะไรวะเนี่ย เอาดินออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูรถเปล่านะว่ามันจะขึ้นไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองผมจะลองดูรถเปล่านะคุณผู้ชมว่ามันจะขึ้นไหวไหม อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย นี่ รถเปล่าดิหักพวงมาลัยไป โอ้โห ไม่ว่าจะเปล่าหรือหนักมึงก็เหมือนเดิม ดำดิ ดำก็ไม่ขึ้นคุณผู้ชมโอ้ไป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  เอาแล้ว reset ไม่ไปอีกอ่ะมึนอีกอ่ะ โอ้อะไรวะเนี่ย มึนชิบหายเว้ยคุณผู้ชมมันมึนมากเลยอ่ะ อะไรครับเนี่ยโอ้ผมละงงชิบหายเลยเนี่ย คือมันดันไม่ไปเลยอะไรวะ มันไม่ไปให้เลยอ่ะ คือแบบไม่ขยับไม่อะไรเลยอ่ะโอ้ ผมอยาก เดี๋ยวลองถอยไปทางซ้ายดูดิ ปึ๊บเอาละ นี่โอเค คันนี้ก็ยังว่าแบบว่าขยับได้อยู่นะไอ้นั่นมันไม่ขยับเลยอะอะไรของพี่แกวะเนี่ย ไอ้นั่นมันคือมันไม่ขยับเลยอะคุณผู้ชม อันนี้ลึกประมาณ2 เมตรนะ น่าจะ2 เมตรแหละ ขุดยังกับขุดเขื่อนชลประทานนะผม ขุดใหญ่มาก ใส่ไปครับเต็มๆไปเลยครับผม เดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปขุดข้างล่างอีกนะครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวมาลองดูคันนี้ดูกันบ้างว่าคันนี้จะขึ้นไหวไหม โอ้โห ไป เวลาหมดเวลาผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับวิดีโอนี้โอ้โหดูดิมันไต่ขึ้นชิวๆเลยอ่ะคันเนี้ย อันนี้มันไต่ขึ้นชิวๆเลยอ่ะ โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด เวลาหมดเวลาผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีทุกคนนะครับ ไป ใครแม่งมาพูดกันตรงนี้วะ